แต่ผมผม Android เนี่ยดีอย่างหนึ่ง
ยังไง
แบ่งหลายหน้าจอได้
เฮ้ย
เปิดตามหน้าจอยังได้เลยเออคุณสู้ได้เปล่า
โอ้โหไม่ โหแต่จอคุณเล็กกว่าผมไง ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวผมเอาหมด
เอาแต่ เอ ไอ คุณเขาบอกว่าอะไรนะเขา privacy ไม่ใช่เหรอ
เออ privacy ไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย
แม้กระทั่งเจ้าของเครื่อง
ร้อยยี่สิบลื่นๆเลย สามสี่เกมเล่นได้สบายแต่ยังให้ถึงเกมนี้
อืม ไอทูเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเวลาถ่ายคนถ่ายอะไรมานะสวยกว่า iPhone นะ iPhone เวลามันตัดขอบมันตัดขอบแบบไม่เก่งอ่ะมันตัดแปะมันเหมือนมึงทำใน Photoshop อ่ะ
ก็บอกแล้ว เอ ไอ เขายังไม่ไม่ดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ถ้าคุณเห็นสองรุ่นนี้แปลว่าเกิดการเวียน
ช่วงนี้ใกล้จะเที่ยวปีใหม่แล้วคุณแบงค์ไปไหนคุณแบงค์ไปไหน
เออ เออผมน่าจะกลับบ้านน่าจะมีอีเวนต์หลักๆแล้ว
เฮ้ย บ้านไหน
บ้านบ้านน้องอะไรเนี่ย
วันนี้ครับเราจะมาด้วยคอนเทนต์ที่เราทำกันประจำอยู่แล้ว
นั่นคือการ วี เอส
แต่ว่าคอนเซปต์ของวันนี้คือเท่มาก iPhone งบ หกหมื่น ปะทะกับ iQOO หรือ Android งบ สามหมื่น
ครับ
ห่างกันครึ่งๆเลย
สู้หมดแล้วผม
ให้มันรู้เรื่องกันไป
เออ
นะครับดูซิว่าเอ้ย Android ที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยหรือว่าคุณสามารถซื้อ iQOO ได้สองเครื่องเนี่ยนะครับเทียบกับ
เออ
iPhone ที่เป็นตัวท็อปตัวแพงตัวตึงแล้วเนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างไรซึ่งการทดสอบเกมบอกก่อนมีแล้ว
ยังไงบ้าง มี มีแล้วเกมจ๋านะครับ
ในช่อง เอ้
แล้วก็มี วีเอส
ย
ทั้งคู่นี้แล้วด้วย
เอ
เออ
อทีนี้ประเด็นแรกก่อนเลย
ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะคุยนะครับวันนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมดสามหัวข้อ
ครับ
หนึ่งคือการใช้งานทั่วไป
ครับ
นะครับดูที่ว่า Android งบ สามหมื่น ที่มันตัวเทพตัวตึงเนี่ยเทียบกับ
ครับผม
iPhone แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะสองในการเล่นเกม
เป็นยังไงบ้าง ครับ
iPhone งบ หกหมื่น นะกับ Android สามหมื่น เนี่ยใครเล่นเกมเดียวกันแล้วก็อย่างที่สามเรื่องกล้อง
ครับ ครับเออ
อ่ะ iPhone งบ หกหมื่น กับ Android งบ สามหมื่น กล้องใครดีกว่ากัน
ครับ
นะครับซึ่งตัวแทนของ Android วันนี้ที่ผมคัดมาก็จะเป็น iQOO สิบสาม
ไอครูสาม ห้าจี
ครับจริงแล้วมันเอนไปทางแบบใช้งานทั่วไป performance แล้วก็แบตซะมากกว่าที่จะเป็นฝั่งกล้องแต่ว่าอ่ะไหนๆเราก็เอาตัวที่ตึงสุดแล้วในงบ
ครับ
สามหมื่น มาคุยกันลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
อ่าโอเคเปิดมาที่การใช้งานแรกแบงค์
ครับผม
การใช้งานทั่วๆไป
ยังไง
อันดับแรกการใช้งานทั่วไปสิ่งคุณจะต้องคำนึงเลยคือตัวหน้าจอหน้าจอของคุณ iPhone งบ หกหมื่น เท่าไหร่
โอ้โห ของผมเป็น Super Retina โอ แอล อี ดี ขนาดหน้าจอ
ครับผม
หกจุดเก้าความละเอียด
เฮ้ย
Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
เอ้ย
เอ้ย
เป็น แอล ที พี โอ ด้วย
แอล ที พี โอ ด้วย
เฮ้ยแต่ Android ที่ผมคัดมาในงบ สามหมื่น เนี่ย
เป็นยังไงคุณ
จอผมดีกว่าคุณ
ยังไงสิ
ขนาดผมเนี่ย หกจุดแปดสอง นิ้ว
เอ้ย
ความละเอียดผม สอง เค
เอ้ย
refresh rate ผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เอ้ย
ความสว่างผมสูงกว่าเยอะ
เอ้ย สี่พันห้าร้อยนิต
เออของคุณ สองพันเออคุณสู้ได้เหรอจอคุณสู้ได้เหรอ
สองพันครับผม เอ้ย ผมคิดว่าสู้ได้อยู่
แล้วของผมเนี่ยรอบนี้คุณรอบที่แล้วคุณขิงผมว่าแบบเฮ้ยเนี่ย Android มันจอโค้งเดี๋ยวนี้
เออ
Android เขาจอแบนกันเยอะเออจอแฟลตเขาเริ่มมา
จอแฟลต ของผมก็แฟลตแฟลตใหญ่ด้วยดูดิเออ
แฟลตยังไง เอาเออว่าจริงเอ้ยแต่ติ่งผมเล็กกว่า
เออสู้ได้ ผมไม่เกี่ยว ผมมีเกาะ
ผมทำอะไรเกาะอยู่ปากเกร็ดเหรอ
เออ ผม ผมใช้เกาะอยู่แล้วคุณ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
ประเด็นนะจริงๆอ่ะ เราควรจะสลับกันนะ
เออ
แต่ไม่เป็นไร ผมวันนี้ผมสู้เพื่อ iPhone
อ่าให้ผมอยู่ไอคูตลอดผมสักไอคูไว้กลางหลัง
ครับผม เออ นะผมสั่งเรียนไม่จริง ไม่ ไม่เกี่ยวอะไรกับ iPhone นะ
เฮ้ยแต่แต่โอเคเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย iPhone มักจะแบบชนะ แต่ปีนี้ผมว่า Android ก็ชนะนะ เพราะว่าเริ่มมีจอแฟลตกันเยอะขึ้น แล้วค่าความสว่างอะครับของ
ถูก
iPhone อ่ะมันตันอยู่ที่ พันหกร้อย สองพัน มานานแล้ว แล้วเกาะเขาก็ยังใหญ่เขาไม่ยอมหายไปสักที คือ Android เนี่ยที่มันทำเกาะเล็กได้เพราะอะไรไหมเพราะ Android เขาทำสแกนนิ้วใต้จอ
ครับ
คุณจะแบบที่มืดกลางแจ้งกลางแดดใส่หมวกใส่อะไร
เออ สถานการณ์ไหนอะแค่มีนิ้วอะ
เออ
สแกนได้ของผมนี่โอ้โหมืดนิดไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลย
ในผับนี่ไม่ได้เลยไฟฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ
เออไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันจำเป็นเห็นไหมอ่ะแต่อย่างน้อยของคุณนะคุณมีอะไรดีในเรื่องของการใช้งานหน้าจอ
เออ ของผมเหรอหน้าจอเหรอ
เออ
ผมว่าขนาดหน้าจอใหญ่ดูคอนเทนต์ดูอะไรฟินเฟอร์อยู่แล้ว
อ่าเออจริงยอมยอม อ่ายอมยอมยอมเรื่องนี้ยอม
แน่นอน ร้อยยี่สิบก็คือเป็นร้อยยี่สิบที่แบบนิ่งๆอะ
เฮ้ยผมผมร้อยสี่สี่เนี่ยถ้าถ้าทัชแข่งกันนี่ผมลื่นกว่า
เออ เออแล้วก็แล้วแต่ผมว่าร้อยยี่ตาคนมันก็ปรับได้แค่นั้นแหละเออ
อ่าเอ้ยแต่มีอยู่จุดหนึ่งเว้ยที่ผมรู้สึกว่าใน iPhone แพ้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของผมนะสูงกว่า ก็คือค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม ของหน้าจอเนี่ยมือถือ Android เดี๋ยวนี้มันสูงเวลามองเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ปวดตา
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย iPhone คือเจ้าแรก ๆ เลยนะ ที่ทำ Touch Sampling Rate กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาสูงกว่าชาวบ้านเขาแต่วันนี้โดนทิ้งห่างมาแล้ว
ครับ ธรรมดาคุณ
เออก็รู้สึกว่าเออผมว่าผมจอยนะผมชนะเอาคุณว่าคุณชนะเปล่า
เอาผมว่าผมก็เอาชนะได้บางจุดแล้วกัน
เอออ่าโอเคแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับถัดมาก็คือในเรื่องของการแบบไถฟีดโซเชียล
เออ อ่า ครับ
Facebook
มา
อันนี้ผมยอมผมผมบอกก่อนเลยผมยอม
เอา เอารีบจังวะ
คือจอมันให้มา สอง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จริงเว้ยแต่เวลามันสลับองค์สลับแอปอ่ะมันไม่เท่ากับ
ครับ
iPhone ว่ะนะครับ iPhone มันเป็นแบบว่าแบบ
ธรรมดา
feel แบบว่าใช้แอปไหนก็ลื่นอ่ะ
ใช่
ก็ของผมนี่บางแอปนะแบบร้อยยี่ลื่นเลยบางแอปเหลือ
ครับอืม
หกสิบบางแอปเหลือ
เป็นยังไง
สามสิบมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันขาดตอนว่ะ
เออ
แต่ผมผม Android เนี่ยดีอย่างหนึ่ง
ยังไง
แบ่งหลายหน้าจอได้
เฮ้ย
เปิดตามหน้าจอยังได้เลยเออคุณสู้ได้เปล่า
โอ้โหไม่ โหแต่จอคุณเล็กกว่าผมไงไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวผมเอาหมด
เอาเฮ้ยแต่แต่ผมชอบ Android คือความแบ่งหน้าจอได้
อ่าผมชอบ iPhone ตรงแบ่งหน้าจอไม่ได้
อ่ะ ทำไม
เขาเรียกว่าปัจเจกส่วนตัวส่วนตัว
อ่า อ๋อส่วนตัวส่วนตัว
ขนาดแชทมาตรงมุมเนี่ยผมยังไม่อ่านเลยปัดทิ้งเออ
อ่ะแชทกูไม่อ่านเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ขอโทษขอโทษ
มึงดองเป็นมะม่วงเลย
มึงส่งแต่มีมมา
เอ้ยแต่แต่ผมผมว่าถ้าเป็นการใช้งานแอปอะถ้าความลื่นในแต่ละแอปอะผมแพ้ แต่โดยภาพรวมเช่นแบบ
อืม
multi app เปิดหน้าต่างลอย หรือทำอะไรพร้อมๆกันได้หลาย ๆ ครั้งอะหลาย ๆอย่างอะผมว่า Android รวมถึงเขาจะมีแบบว่าโหมดแบบซ่อนแอปพิเศษแบบว่าแอปแบบ
ครับอืม อ่า
ไลน์ สอง ไอ ดี
โคลนแอปโคลนแอป
โคลนแอปโคลนเครื่องยังได้เลยเออคุณคุณทำไม่ได้คุณรักเดียวใจเดียว
โคลนเครื่องยังได้ทุกวันนี้ ผมไม่เป็นไรครับผมเน้น
เออ
security
อ่าโอเคเออก็ยอมไป
เออ <laughs> เอา
ผมผมแบบ feel แบบใช้งานหลายแบบไง อันนี้ใช้ทีละแอปแต่ว่าปลอดภัย
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับปัจเจกปัจเจกถัดไปเป็นการดูหนังฟังเพลง
อย่างนั้น ครับ เออเอาดิ
เฮ้ยดูหนังผมผมได้จอ สอง เค ผมชัดกว่า
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรผม Full เอช ดี แต่ว่าเป็น Full เอช ดี ที่ดีมากๆแล้วก็ลำโพงผมบอกเลยว่ากระหึ่มมาก
เอาก็จริง ไอ้ลำโพงเนี่ยผมคุยกับแบงค์อยู่ว่าเฮ้ยแบงค์เชื่อมือถือกูสู้ได้ปะวะเพราะว่าแบงค์มันเป็นคนที่ test เกมนะมันต้องใช้ลำโพงเยอะแบงค์บอกว่าสู้ไม่ได้
ๆครับถูก สู้ไม่ได้เลยจริง
จริงเหรอวะ
จริงทั้งเรื่องของมิติทิศทางรัศมีผมบอกเลยว่า iPhone
อ่า พอพอพูดถึงรัศมีในหัวกูขึ้นมาเลย
บูรพา <laughs> นั่นแหละแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าในการดูหนังฟังเพลงเนี่ยแล้วแต่ถ้าผมเลือก
รัศมีเนี่ย อ่า
iPhone ดีกว่า
อืมเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ Android มากกว่า คือผมฟังเพลงเนี่ย แล้วผมจะมีหูฟังเยอะ codec ในการฟังเพลงเนี่ย
อ่า
มือถือ Android มันจะมีแบบว่า เอส บี ซี เอ เอ ซี แอล แดก แบบ Wireless แอล แดก แบบตัวมัน หรือว่าจะเป็นแบบ codec เทพๆอะไรเงี้ยโดบง
Dolby
Dolby อะไรเงี้ยเฮ้ยมันรองรับหมดในเดียวกันของคุณเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่
Dolby ครับ
เอ เอ ซี
ครับ
ซึ่งแบบราคาขนาดนี้มันควรจะได้แบบอย่างน้อย แอล แดก พวก High Res คุณก็มีแล้ว
Dolby ก็ควรจะมีเนาะ
เออมันมันผมมันเศร้าไปหน่อย ส่วนอีกอันหนึ่งเลยสำหรับการใช้งานทั่วไปที่แบบหลายๆคนแบบว่ามีปัญหากันแบตในระหว่างวันเฮ้ยถ้าแบตในระหว่างวันเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชนะ
ครับ อันนี้ผมยอมนะ
ทำไมอ่ะ
ผมเชื่อได้เลยว่า iPhone เนี่ยถ้าเราเน้นแบบเขาเรียกว่าเค้นมันสุดๆอ่ะมันไม่เท่า
อ่า
Android อยู่แล้ว
เออแล้วอีกอย่างคือ Android ในยุคสมัยเนี่ยแบงค์เราจะได้แบตที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนกัน
ครับ
พอได้แบตซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยคุณเห็นตัวเครื่องผมปะเครื่องผมบางแล้วก็เบากว่าคุณอีกนะแต่ผมได้แบตเป็น
เห็น จริง
หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ของผมนี่สี่พันกว่า
แล้วถ้าเป็น Android ตัวเทพๆที่แบบว่าเน้นแบตเลยอะพวก Honor พวก Realme อย่างเงี้ย
อืม
หกพันห้าร้อย หกพันสองร้อย รวมถึงตัวชิป Android ในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
Snapdragon แปด Gen สาม แปด Elite พวกเนี้ย
ครับ
แบตอึดอยู่แล้ว
จริงจริง
สามนาโนเมตร หรือ Dimensity ก็ได้อะแบตก็อึดเออแบตผมเยอะกว่าชิปผมก็กินไฟน้อยกว่า
ครับ อืม ครับ
จอผมก็เป็น แอล ที พี โอ
คุณคุณเห็นผมเถียงคุณสักคำยัง
ยังไม่
<laughs> ยังยัง
เงียบกริบเลย
แต่เรื่องนี้ผมเงียบเลย
รวมถึงถ้าแบตหมดขึ้นมาระหว่างวัน
fast charge
เอ้ยร้อยยี่
เออ
ของคุณ
ยี่สิบเจ็ด ไม่ <laughs> อยากจะพูดหรอกตัวเลขอะ
เสียงเบาอย่างเอ้ยของผมให้มาเลยในกล่องแล้วคุณ
ของผมซื้อแยก
อ๋อสุขนาดซื้อแยกแล้วยังแพ้อีกเหรอ
จริง
อุ้ยน่ากลัวจัง
โอ้ซื้อแยกก็ตันสุดก็เท่านั้นแหละคุณ <laughs> ดูอย่างไอคูดิร้อยกว่าแล้วทุกวันเนี่ย
เออเสียบชาร์จนี่เหมือนแบตเสื่อมเลยปื
เออ๊
ดแล้วประเด็นคือเสื่อม
เสื่อม
อ๋อไม่เสื่อมอยู่แล้วเพราะว่าผม life cycle ผมนี่หนึ่ง
ไม่เสื่อม สูงกว่าผมอีกใช่ไหม
หนึ่งพันหกร้อย life cycle
อุ้ยของผมเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งพันนี่คือนี่คือโม้แล้วนะประกาศเลยนะว่าอุ้ยเราอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็น
ครับ
หนึ่งพัน แล้ว
ครับผม
กูเห็นในกลุ่มบ่นกันเสื่อมแบบโอ้ยพี่สุขภาพแบตสามเดือนเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะเราไม่เปิดดูสุขภาพแบตไงพวกเราก็เลย panic ไงเพราะมันมีมันมีให้ดูไง
เอาเออว่ะ เออว่ะ
ทางที่ดีไม่ควรดูนะ
แต่ Android สิบห้า ก็มีแล้วนะ
<laughs> ครับ
เอออ่าเรื่องแบตผมชนะอ่าโอเคโอเคอันนี้คือสำหรับการใช้งานทั่วๆไปที่ผมรู้สึกว่าเออ
อ่าเรื่องแบตผมยอมจริง
Android งบ สามหมื่น ก็ก็ไม่แพ้นะกูลืมไปมีอยู่อันนึงที่อันเนี้ย iPhone ชนะในเรื่องแบต
นั่นก็คือ
MagSafe
เออ
เออ Power Bank MagSafe อย่างเงี้ย
ธรรมดาคุณ
หรือแบบแท่นชาร์จ wireless แบบ MagSafe อย่างเงี้ย
เออ
เออว่าลืมนึกไปเลยเพราะว่าล่าสุดที่ผมไปต่างประเทศกับน้องตัดต่อมา
ครับ
ได้ใช้ Power Bank MagSafe มันบ่อยมาก
อืม
เพราะว่ามันยืมมาแล้วแบบโชคดีคือมือถือ Android ผมอะพอดีเคสที่ซื้อมาเนี่ยมันมันรองรับ MagSafe ได้ด้วยคือมือถือ Android เนี่ยมันไม่รองรับ MagSafe
ถูก
แต่เคสมันรองรับเออก็เลยแบบลองแปะดูก็เออเร็วอะ
อืมเพราะฉะนั้นมันทำให้ แต่อย่างของผมเนี่ยโอ้โหไม่ต้องมีเคสก็ได้อะเอามาแปะปุ๊บเรียบร้อยเล่นได้ทั้งวัน
เออ ติดปั๊บ เออเออเออ
เออเออนี่ก็เป็นส่วนดีขึ้นไป
เออเออก็ให้มันไปนะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นการใช้งานทั่วไปแล้วแบบลืมพูดไปเลยเอ
อืม นั่นก็คือ
ไอ
วะ
ของคุณถึงไหนแล้วเนี่ยคุณประกาศคุณประกาศมาว่าคุณจะมาตั้งแต่สิบห้า
ก็ผมอ่ะ
Pro Max แล้วเนี่ยจนสิบเจ็ด
ก็ผม
Pro Max จะเปิดปีหน้าแล้วเนี่ย
ผมยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ ผมยังลบรูปลบเงา
เฮ้ยกูอยากจะบอกเลยอันนี้มือถือเล่นเกมนะเว้ย
<laughs> ครับ
เอ ไอ เทพกว่า iPhone
อันนี้ผมเชื่อ
แล้วพร้อมใช้เลย
ครับ
อ่าคุณคุณสู้อะไร เอ ไอ คุณ
ก็ผมบอกแล้วผมเน้น
คุณเสียงอย่าอย่าอย่าเบาสิ
ผม เน้นลบรูปลบเงา
เฮ้ยแต่ เอ ไอ คุณเขาบอกว่าอะไรนะเขา privacy ไม่ใช่เหรอ
เออ privacy ไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย
แม้กระทั่งเจ้าของเครื่อง
ก็ private เกิน
เออ private เกินนิดนึง
เออ
อ่าโอเคอันนี้อันนี้ผมว่า เอ ไอ เนี่ยผมว่า Android ชนะ ถัดไปนะครับ เรื่องของการเล่นเกม
ครับ
Android สามหมื่น กับ iPhone หกหมื่น
เออ
อ่ะผมเริ่มจากเกมแบบบ้านๆแล้วกัน
ยังไง
อาร์ วี
อาร์ วี
คุณสู้ได้เปล่า
โอ้คุณยังได้หกสิบอยู่เลย
กูแฮกได้ กูแฮกได้กูมีความสามารถ
เฮ้ยโอ้โหจะมาแฮกแล้ว ไม่แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนนะว่า Android อย่าง iQOO vivo เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้แฮกรวมถึงการโชว์เฟรมลง
อืม
frame rate หรือว่าเออก็
ก็ไม่มีแล้ว แฮกยากขึ้น
แฮกยากขึ้นใช่เพราะว่า
อืมนี่ขนาดวิศวะซอฟต์แวร์นะ คุณเขายังแฮกไม่ได้เลย
เออผมพยายามเกือบตายวันนั้นอะตายก่อน
เออ
ผมว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เพียวๆ ในเกม อาร์ วี ของ iPhone
อืม
ถามว่าทำได้ดีไหม ก็ดี
เฮ้ยแต่คุณแป๊บเดียวคุณก็ drop แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นได้ยาวนานขึ้นคุณ
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ ลื่นๆเลย สามสี่ เกมเล่นได้สบายแต่ยังให้ถึงเกมนี้
อืม <laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกคือเดี๋ยวนี้มันเล่นสบายขึ้น แต่ว่าของ
อ่า
iPhone เนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างเช่นเรื่องขององค์ประกอบหมายถึงว่าอุณหภูมิภายในห้องความร้อน
เช่น จะต้องเย็นระดับหนึ่ง
ความร้อนตัวเครื่อง
แสงหน้าจอ drop ก็ง่ายอีก
เอออะไรอย่างนี้เออ
เออเออแม้ว่าจะเป็น สิบหก Pro Max แล้วก็ยังเจออยู่บ้าง
เจอเจอ
ในเดียวกัน Android เนี่ย ต่อให้แบบเอางี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะแฮกมันเล่นนะ
ครับ
เออ มันมันรอยยี่มันก็จะแบบรอยยี่ยาวๆลื่นๆได้หรือถ้าแบบไม่แฮกเล่นแบบ
ถูก
หกสิบ อย่างผมอย่างเงี้ย เล่นแบบ หกสิบ ก็เป็น หกสิบ ที่ลื่นนะ
ครับ
คือคนที่เป็นแบบ pro player หลายๆคนที่ผมเห็นมาเนี่ยเขาก็เล่น
เขา
หกสิบ
แล้วผมบอกเลยนะว่าเกม MOBA เนี่ย
อืม
หกสิบกับร้อยยี่เนี่ย ไม่ต่าง
เออ มันไม่เหมือน เอ ฟ พี เอส ที่มันจะแบบเห็นผลชัดแต่ MOBA มันก็มีแหละ
ใช่ใช่
มันก็มีความแบบลื่นปืนสกูตการ์ดขึ้นมาอีกก๊อกนึง แล้วถ้าเป็น พับ จี ล่ะ
พับ จี เหรอโอ้
เออ
พับ จี นี่เลือกยากนะเพราะว่า
ทำไมอะ setting ได้เหมือนกันแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ถ้าเอา
เออเนี่ยคุณ อาร์ วี คุณต้องดูเกม พับ จี คุณจะไปกักไว้ให้ iPhone ทำไม
เกมเขาขายได้ไง
เอาเออว่ะ ก็จริง
เอาเป็นว่า พับ จี นะครับ กราฟิกเดียวกัน ลื่นไหล frame rate เป็น Ultra Extreme หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแบบพลังดิบของทั้งคู่ทำได้ดีเหมือนกันหมดเลยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าชอบของ iPhone มากกว่า คือเรื่องของมิติเสียง เรื่องของขนาดหน้าจอนะครับที่ที่รู้สึกว่าเทใจไปในทางฝั่ง
อ่า อ่า
iPhone มากกว่า
คือถ้าเปิดรอยยี่เท่ากันเนี่ย iPhone ลื่นกว่าอันนี้พูดแบบคนใช้
ครับ ใช่ใช่
Android เลยนะว่าแบบ
เขาเรียกว่า movement หรือว่า frame time ของมันอะมันจะเออมันจะมีความลื่นตาเรามากกว่า
มันปื๊ดๆกว่า
ไม่รู้
แต่ถ้า เอ้ยคุณรอให้กูพูดก่อนสิเอ้ยแต่แต่ถ้าผมใช้ตัว
อ๋อ เอาเชิญครับเชิญ
Gen Frame อ่ะผมก็ลื่นกว่า
เออ แต่อันนี้ผมไม่เถียง
เออ
คืออย่างหนึ่งคือถ้าเราปรับจาก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยจะไม่เห็นผลต่างเยอะมากแต่ว่าจาก
อืม
เก้าสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ แบบแทรกเฟรมเนี่ย อันนี้จะเห็นผลต่างในเรื่องของการคุมปืน
อ่า
เรื่องของการวางเป้าวางตำแหน่งเนี่ยมันจะมีความได้ดั่งใจเราเยอะมากขึ้น
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าในส่วนนั้นทำได้ดีกว่า
อ่า คุณให้ใครผมให้ Android
ผมให้ iPhone แล้วกันอ่ะเพราะว่า
อ่า ไอ้คุณคุณให้ความสำคัญกับเรื่องเสียงไง
อ่ะผมให้ความสำคัญเรื่องเสียงด้วย แล้วก็เรื่องของการ stream ด้วยอ่ะ
อ่า เอาเออว่าเออถ้าถ้าเป็นเรื่องการ stream ด้วยนี่ต้องยอม
อันนี้อันนี้ผมว่าการที่ output มันออกไปเวลาที่แบบเราเอาไป stream อย่างนี้เนี่ยผมว่า iPhone มันจะได้เปรียบกว่าในจุดๆนี้อย่างเช่นภาพที่ได้เสียงที่ได้หรือว่า
อืมอืม ครับ
overall โดยรวมองค์ประกอบต่างๆ ผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดี
สังเกตได้จากสตรีมเมอร์ดังๆนะ ส่วนใหญ่เวลา
ใช่
stream เขาจะใช้ iPhone กัน แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยอยากจะบอกว่าฝั่ง Android ก็ไม่ได้แพ้นะ เพราะว่าอย่าง
ถูกถูก
iQOO เนี่ยเป็นมือถือที่แบบเน้นเล่นเกมเนาะไม่ควรจะมีฟีเจอร์อย่างเช่น
ครับ
Display Port ไม่ควรจะมีฟีเจอร์อย่างเช่น
อืม
ยู เอส บี สามจุดสอง แบบ iPhone อย่างเงี้ยเฮ้ยมีมาให้ครบคุณ
ครับ จริง
stream เกมได้ง่ายขึ้น คุณ Copy ไฟล์ได้ไวขึ้น
อืม ครับ
เหมือนกันเลยกับพวกเรือธงตัวอื่นที่แบบว่าเน้นใช้งานทั่วไป
อ่า
เออ นี่ไม่แพ้ บอกเลยบูรพาไม่แพ้
บุรพาอืม ชนก็ไม่แพ้
เฮ้
ชนปะล่ะ
กนกปะล่ะ
เออ
ถัดไปครับแบงค์เกมแบบระดับค่อนมาทางสูงละ
ครับ ครับผม
อย่างเช่นพวก Genshin Honkai Warzone พวกนี้อ่ะสำหรับแบงค์แล้วเป็นยังไง
ไป Warzone สำหรับผมนะส่วนตัวแบบไม่ไม่เอ็นเอียงนะ
เออ อืม
ชอบ iQOO มากกว่า
ฝั่ง Android
ฝั่ง Android
เฮ้ยคุณทำไมมาเข้าร่วมกับ Android เนี่ย
คืออย่างนี้นะครับด้วยเกมระดับสูงเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบหลักเช่นอย่างเช่นเรื่องของความลื่นเรื่องของความร้อนความ
อ่า อ่า อ่า
smooth อย่างนี้การปรับ
อ่า
setting
อ่า
ของตัว iQOO เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีพวกนี้ครบแล้วแต่มันยังมี
อืม
option เสริม
เช่น
อย่างเช่นโหมดเกมที่สามารถ boost monster mode อะไรได้อีกหรือว่าแบบโหมดต่างๆที่เอามาใช้ในการเล่นเกมได้จริงๆ
อ่า อ่า
แทรกเฟรมก็มี
อ่า
upscale ก็มีเออมันมันเป็นในในส่วนนั้นนะผมรู้สึกว่ามันมันได้เปรียบกว่า
อ่าเออว่ะ อืม
iPhone อย่าง iPhone ถ้าถามว่าเล่นดีไหมผมบอกเลยว่าดีแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่
อืม
คือ iPhone เนี่ยถ้าเราเล่นไปสักประมาณ สามสิบ นาทีถ้าเป็นในในเกมระดับสูงอะยังไงแสงจอก็
ครับ
drop แสงจอ drop หนึ่งไม่พอนะครับเครื่องร้อน
อ่าถูก อ่า
เครื่องร้อนเสร็จสิ่งที่ตามมาเฟรมกระตุกภาพไม่ลื่นเนี่ยสังเกตได้ง่ายในเกม
อ่า ครับ
Honkai Star Rail ถ้าเอามาเทียบกันแบบ
อืม หมัดต่อหมัด
มันต่อมันเห็นได้ชัดเลยว่าของตัว iQOO เนี่ยจะมีความลื่นมากกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเฟรมที่แบบแทรกเข้ามา
อืม อืม
แต่ว่าประสิทธิภาพในการเล่นจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า iQOO ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือ
อืม
iPhone ของผมเนี่ยมันไม่มีโหมดเกมให้ไงคุณ <laughs> มันมันมีแค่เปิดปิดอย่างเดียวคือเปิดปิด
อืม เออเอ้ยมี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  เออแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบว่าแบบตัวมอนิเตอร์ตัวแทรกเฟรมตัว upscale ไม่มี
เปิดปิดของมันก็คือแค่เปิดปิดแจ้งเตือนรับแจ้งเตือนแค่นั้น
เออ
นั่นแหละโหมดเกม
แค่นั้นแหละซึ่งไม่ซึ่งสำหรับโหมดเกมของ
เฮียกูเศร้า
Android นี่คือแบบโอ้โหเร่ง clock speed ให้เปิดไอตัว Ray Tracing ให้
อ่าใช่ upscale ให้แทรกเฟรมใช่
แบบว่า upscale ลดสเกลก็ได้ลดสเกลคือทำให้ภาพความหยักในเกมน้อยลงบางคนแบบว่าไม่ชอบหาศัตรูยากเงี้ยเอ้ยมันทำได้หมด
ใช่ใช่หรือหรือรวมไปถึงที่แบบอันนี้ชนะเลยนะ bypass charging
อ่าเล่นไปชาร์จไปแบตไม่เสื่อมเครื่องไม่ร้อน
ครับ ถูก
โอ้โหยัดแค่
อันนี้อันนี้คือถ้าพูดในตามความเป็นจริงนะถ้าเอาขิงกูก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปขิงเหมือนกัน
อืม <laughs> ก็ต้องยอม
ร้อนก็ร้อนไอตัวระบายความร้อนที่ให้มาล่าสุดก็
เออ ก็อันนี้ดีกว่า
เออ
อันนี้ double วี ซี ด้วย
ครับ
double แบบ double
double เออแล้วก็เบิ้ลเลยอะไรเนี่ย
ก็ส่วนตัวผมผมเห็นด้วยกับแบงค์นะ ถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆเนี่ยแปลกมากนะ
อืม
iPhone ราคาแพงกว่า สอง เท่า แต่กลายเป็นว่า Android ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งก็คือ สามหมื่น เลยนะ ถูกกว่า สามหมื่น กลับดีกว่าซะงั้น
อืม ใช่
มันไม่เหมือนกับเกมบ้านๆกลายเป็นว่า iPhone ดีกว่าในเกมบ้านๆแต่แพ้ในเกมระดับสูง
ครับผม ผมรู้สึกว่าในเกมที่มัน mass
อืม
เขาจะมีการ optimize มาให้ให้ตัวเครื่องเล่นได้แล้วรู้สึกว่าไม่ร้อนจนเกินไปเพื่อยืดอายุการเล่นของเขาแต่ว่า
อืม แต่นี่คือไม่ไม่ต้อง mass ก็ได้
เออแต่ว่าพอมาเล่นในเกมที่แบบเออลึกๆขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สู้กับตัว Android เวอร์ชันใหม่ๆต้องยอมหมายถึงว่าในในเรื่องของการเล่นเกมนะเราอาจจะต้องยอมว่า
อืมเออนี่ต้องยอม
Android ณเวลาปัจจุบันนี้มันเล่นได้ดีกว่า
ชื่นอกชื่นใจ
จริงๆไม่ไม่เดี๋ยวคนหาว่าแบบเอ้ยเนี่ย
<laughs> เอ็นเอียงหรือเปล่า
พอมาขิงพออะไรกันแบบต้องช่วยเหลือกันอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เราพูดในความเป็นจริงว่าว่ามันเป็นประมาณนี้
เออเราพูดความจริง ครับความจริงก็คือความจริงฮะ
ใช่ครับครูปรีชาอะไรเนี่ย
<laughs> ไอสัตว์โดนฟ้องไอ้เหี้ย อ่ะถัดไปสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของกล้อง
ครับ
Android สามหมื่น กับ iPhone สามหมื่น วันนี้ผมขอใช้
ครับ
iQOO สิบสาม เป็นตัวแทนแล้วกัน
สิบสาม ได้ครับ
เพราะว่าจริงแล้วกล้องของ iQOO สิบสาม เนี่ยมันก็ไม่ได้โหดสุดหรอกเอาจริงเอา iQOO สิบสอง มาเทียบเนี่ยเอาจริงนะ
ไอ้กูสิบสองยังดูดีกว่า อันนี้ผมพูดเลย
อ่าแต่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 เราเราต้องรักษาความเป็นกลางไหนๆแล้วก็ตัวนี้มาเทียบแล้วก็ตลอดรอดฝั่งแล้วกัน
มา ได้เป็นยังไง
กล้องหลัก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านกับกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านใน iPhone จริงแล้วก็พอกันเพียงแต่ว่าขนาดเซ็นเซอร์ของ
ครับ
Android ในงบ สามหมื่น เนี่ยส่วนใหญ่นะเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว
ครับ
ก็คือไม่ใหญ่มากแต่ iPhone เนี่ยหนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้วก็คือเซ็นเซอร์ใหญ่กว่ารูรับแสงกว้างกว่าแล้วก็จะมีเรื่องของตัว Dynamic Range ก็การถ่ายไฟล์ RAW ที่ดีกว่าอันนี้ด้วยราคาที่มันแพงกว่า สอง เท่าอ่ะเออมันดีกว่าเรื่องปกติ คุณจะอะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่คุณก็อย่าใช้คำว่าปกติสิ
นะเฮ้ยแต่โอเคถ้าถ้าเป็นเลนส์หลักอ่ะส่วนใหญ่ผมว่า Android สามหมื่น
ไอ้
แพ้
ครับ
ถ้าไปเอา Android สี่หมื่น มาคุยอ่ะเออนะถึงจะตบยับ
อันนั้นถึงค่อยน่าคุยกันหน่อย
เออแต่ถ้าแบบ สามหมื่น อ่ะคุณคุณยอมไหมคุณยอม iPhone ไหม iPhone มันดีกว่าแต่ว่าถ้าคุยเรื่องแบบลูกเล่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นการถ่าย
เออ
bokeh การตัดขอบคน
ครับ ครับ
หรือว่าการแบบถ่ายในที่มืดอันนี้ผมว่า Android บางตัวก็ชนะเช่น iQOO อย่างเงี้ย iQOO เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเวลาถ่ายคนถ่ายอะไรมานะสวยกว่า iPhone นะ iPhone เวลามันตัดขอบมันตัดขอบแบบไม่เก่งอ่ะมันตัดแปะมันเหมือนมึงทำใน
อืม
Photoshop อ่ะ
ก็บอกแล้ว เอ ไอ เขายังไม่ไม่ดี
จริงคือแบบแพงกว่าตั้งสองเท่าอ่ะแล้วเป็นมือถือเน้นกล้องด้วยนะ
อืม ครับ
ทำมาได้ขนาดนี้อย่าทำเลยเฮ้ย
นี่ เอาแล้ว
สำหรับกูโดนฟ้องไอ้สัสเออแต่นั่นแหละเล่าให้ฟังว่าเออถ้าเป็นกล้องหลักเนี่ยเดิมๆหรือว่ากลางวันหรือแบบเน้นไวเน้นอะไร
<laughs> ครับ
iPhone ชนะแต่ Android สามหมื่น
ครับ
เนี่ยชนะล่วงลูกเล่นแล้วก็กลางคืนแทน
ครับ
นะครับส่วนเลนส์ Ultra Wide
ยังไงสิ
Ultra Wide เนี่ยถ้า Android สามหมื่น เทียบกับ iPhone หกหมื่น ผมว่า iPhone ชนะคือ iPhone Gen เนี่ยครับมันอัปเกรดเรื่องของตัวเลนส์
อืม
Ultra Wide มาเป็น สี่สิบแปด ล้าน
ครับ
มันก็จะได้ความละเอียดที่สูงมากๆ Android เนี่ยถามว่า สี่สิบแปด ล้านหรือ ห้าสิบ ล้านมีไหมก็มี
ครับ
แต่คุณภาพความกว้างความคมชัดไม่เท่ากับ iPhone โดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งความกว้างอะ
ทั้งไง
Android ไม่รู้เป็นอะไรเว้ยชอบไม่กว้างกันคือผมอะเข้าใจนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง distortion มือถือ
ครับ
Android เนี่ยชอบทำให้ distortion อะน้อย
อืม
แต่ iPhone อะมันเปิดให้ distortion เลยเพราะมันรู้ว่าคนต้องการเอาไปใช้คือเน้นกว้างเพราะกูเปิด
ครับ
Ultra Wide กูต้องการอะไรต้องการกว้าง
กว้างชื่อมันก็บอกเออ
เออก็รู้สึกเออถ้าถ้าแบบกว้างสะใจอ่ะผมต้องว่า iPhone
ครับ
นะครับแต่ว่า iPhone ก็จะมีข้อเสียคือกลางคืนแพ้
อืม
นะครับหรือว่าแบบถ่ายให้มันแบบ beauty อะไรกันก็จะไม่เท่าแต่ว่าถ้าถ้ากว้างหรือ
ครับ
auto focus อ่ะไอ iPhone หกหมื่น ชนะอยู่แล้วนะครับ Android เนี่ยถ้าเป็นเลนส์
ครับ
Ultra Wide แล้วจะชนะ iPhone เนี่ยเอาจริงยังนึกไม่ค่อยออกอ่ะผมให้ สอง ตัว Xiaomi สิบสี่
อืม
Ultra กับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่แบบ Ultra Wide แบบแดกเลยอ่ะผมบอกแล้วไงว่า Android ถ้าจะตบกล้อง iPhone ได้เนี่ยต้อง สี่หมื่น ถ้าจะเอา สามหมื่น มามาคุยกันเนี่ยแพ้
แพ้
ไม่สู้ส่วนเลนส์ tele เนี่ยอันนี้ต้องดูเป็นตัวตัวไปแต่ส่วนใหญ่แพ้
ครับ
เลนส์ tele เนี่ยที่โหดๆนะ iQOO สิบสอง vivo X สองร้อย
สองร้อย Oppo ไฟ X ป่ะ
Oppo Find เอ็กซ์ แปด
ครับ
ถ้าคุณจะเอา Android สามหมื่น ไปเจอนะผมว่าต้องได้แค่ สอง ตัวคือ เอ็กซ์ สองร้อย กับ
ไฟ X แปด
Find เอ็กซ์แปด
ครับ
ถ้า Find เอ็กซ์ แปด เนี่ยสูสีคู่ขี้
อืม
แต่ก็ยังไม่ชนะ เอ็กซ์ สองร้อย ไปเทียบก็สูสีคู่ขี้แต่ก็ยังไม่ชนะดังนั้นถ้าเลนส์
ครับ
tele ยิ่งซูมไกลด้วยยิ่งอะไรด้วยผมให้ iPhone ชนะ
ครับ
สรุปแล้ว part กล้องที่ชนะเนี่ยแทบไม่มีเลย
ก็มันเป็นปกติดีกว่าเพราะว่าอย่าง
อืม
iPhone ก็ หกหมื่น แล้วเนาะเพราะว่าถ้าเพิ่มตังค์กับ
อืม
Android ไปให้เขาอีกหมื่นนึงเนี่ย มันก็จะมีตัวที่แบบขึ้นมาตบ iPhone ได้ไง เออก็ก็จะประมาณนั้นมากกว่า
อืมตึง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  เออเอออันนี้เราพูดตามเนื้อผ้านะครับอย่างที่บอกอันไหนชนะก็บอกชนะอันไหนแพ้แล้วก็มอบ
อืม
ก็ว่าตามเนื้อผ้านะครับยิ่งเป็นงานวิดีโอเนี่ยยิ่งสู้ไม่ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง โอ้โห
iPhone งานวิดีโอนี่คือแบบบ้าบอมากกูต่อให้เอา iPhone สิบหกเลยอะ
อืม
ไม่ต้อง สิบหก Pro Max ด้วย สิบหก เลย
iPhone คือ iPhone คุณ
ใช่มันมันมันเก่งเรื่องงานวิดีโอมากๆดังนั้นตัดจบเลยครับ
ครับสำหรับสำหรับวิดีโอ
แพ้ ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอผมว่า iPhone เหนือกว่ากล้องหน้าอย่างเงี้ยเออกล้องหน้า Android อาจจะดีกว่าในการถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเวลาถ่ายวิดีโอหรือว่าเวลาต้องการใช้ทำงานจริงจังเช่นไลฟ์ขายของเหมือนที่แบงค์บอกอ่ะ
ใช่
ก็แพ้เออก็ก็มอบ
อืม ก็อย่างที่ผมบอกว่าหกหมื่นมันก็ต้องมีมูลค่าหรือว่าประโยชน์อะไรของมันที่ควรจะซื้อไป
อืม มีอะไรดีบ้าง เอ้ยเดี๋ยวเที่ยคลิปหน้าเดี๋ยวเจอสี่หมื่น
<laughs> โกรธนี่ว่า
นี่นี่กูต่อให้เนี่ยกูกลัวแค่สามหมื่นมาเจอหกหมื่นนะ
ประเด็นเนี่ยกูอะควรอยู่รุ่นนี้
อ๋อ ไม่อะแต่มึงก็ช่วยมันเต็มที่แล้วเออเออเออให้ข้าวให้น้ำมันลูกเออรูปรูปหน้าไก่ไอ้สัตว์
เออแต่ผมช่วยพยายามช่วยกันนี่เออ ก็บอกแล้วว่าเอออันไหนที่สู้ได้เดี๋ยวผมเอางัดออกมาสู้ให้หมดเลย
เออ อันนี้ก็คือคลิปของเราที่เราจะทำเล่นๆก็คือในการใช้งานทั่วไปในการเล่นเกมในการใช้งานกล้องเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ หลายคนอาจจะดูเป็นคลายเครียดก็ได้ฟังแบบคำขันที่พวกเรามาขิงกันแต่ว่าบางบางคนก็อาจจะได้ความรู้ในส่วนส่วนนี้ไป
อืม อ่าบางคนจะซื้อ iQOO อย่างเงี้ยหรือซื้อ Android สักสามหมื่นอย่างเงี้ยมีงบอยู่สามหมื่นพี่เอาไงดีวะกูจะเอาไปผ่อน
เออ
iPhone ไหมหรือจะซื้อสด Android เลย
หรือมันจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ของ iPhone ในส่วนส่วนนั้น
เออใช่ คือคนที่ซื้อมือถือ Android สามหมื่นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันสู้กับ iPhone หกหมื่น ไม่ได้ชนะทุกตาหรอกอ่ะแต่อย่างน้อยมันถ้าอันไหนมันชนะมันจะได้กระชุ่มกระชวยบ้าง
อืม อ่าถูก
คนที่ซื้อ iPhone หกหมื่น ไปพอมีคนที่ใช้ Android ไปชอบขิงอ่ะมึงเอาคลิปเนี้ยแปะหน้ามันเลยมึงดูดิ part กล้องมึงแพ้หมดมึงดูดิ part วิดีโอมึงแพ้หมดมึงดูดิ part โซเชียลมีเดียไถ feed โซเชียลมึงแพ้หมด
อืมดูการใช้งานแบบจริงจัง
เออมึงแพ้หมดเกมบ้านๆมึงก็แพ้หมดอ่าเห็นไหมมันก็มีความแบบเหลื่อมๆกันแล้วในราคาที่คุณจ่ายไปสองเท่า
เออแต่ว่ามึงน่าจะอยู่ฝั่งนี้จริง
<laughs> โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยจริงๆเราทำมาเพื่อสนุกสนานนะครับให้เพื่อนๆได้ดูไว้เป็นข้อมูลแล้วก็
<laughs> ครับ อืม
enjoy กับพวกเรา
ครับ
นะครับจริงแล้วแบงค์เนี่ยควรจะอยู่ฝั่ง iQOO นั่นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมก็ควรจะอยู่ฝั่ง iQOO นี่แหละ <laughs> ก็ถ้าสนใจการทดสอบเกมเพิ่มเติมนะครับของ
ครับผม
iQOO สิบสาม versus กับ iPhone สิบหก Pro Max
มีให้ดูแล้ว
ไปดูได้ในช่อง
เกมจ๋าครับผมหรือว่าอยากดูแบบ stream ของตัว
อืม
iPhone สิบหก Pro Max หรือว่าของตัว iQOO สิบสามห้าจีตามไปดูเศษแบงค์แล้วกัน
หรือว่ารุ่นอื่นๆ อ่าหรือหรือหรือถ้าอยากดูรีวิวเดียวๆสิบหก Pro Max Tump Yung ทำไว้แล้วนะครับกูแซบก็มี
ครับ อ่า ครับ
iQOO สิบสาม Pro Max กูแซบก็มี Tump Yung ก็มีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มกับแบงค์ลาไปก่อนสวัสดี
ใช่ สวัสดี
Happy New Year นะครับ